Kamisato
วู้ Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรีวิวไอดีตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับผมไอดีของคุณเมยนะครับผม เมยไม่ใช่เมยนะ เมย เอ อาร์ ห้าสิบหก นะครับผม ก็กลับมาอยู่กับคุณอายาโตะนะฮะ ผู้ถือดาบประจำตัวนั่นเองนะฮะ มาดูว่า ไอ ดี นี้เนี่ยจะใช้อายาโตะได้แบบเฟี้ยวฟ้าวขนาดไหนนะ แต่ดูท่าทางจะอวยมากนะครับ แน่นอนก่อนอื่นก็ฝากทุกคนเนี่ยฝากกดไลค์คลิปนี้หน่อยนะ คนละนิ้วก็พอนะ ไม่ต้องกดสองทีนะครับ แล้วก็ฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play เอาไว้ด้วยสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดนะครับ และแน่นอนอันนี้พลาดไม่ได้เลย ไปพบกับผู้สนับสนุนของเรากันสักครู่เดียวนะครับ ขอแนะนำ Richman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมผ่าน ไลน์ at Richman Shop ที่ คิว อาร์ Code บนจอได้เลย หรือสามารถเติมที่ Website ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เลือกล็อกอินผ่าน ไลน์ Facebook หรือ Gmail ก็ได้ตามแต่สะดวก และกดที่เกม Genshin กรอก ยู ไอ ดี ชื่อตัวละครและเซิร์ฟเวอร์ เลือกแพ็คที่ต้องการ สแกนจ่ายเงินปุ๊บแป๊บเดียวได้รับคริสตัลตามที่ต้องการเข้า ไอ ดี ทันที มีทั้งพรพระจันทร์และแพ็คสุดคุ้มมากมายเลยนะครับ ก็ถ้าขาดผู้สนับสนุนไปเนี่ยเราก็จะไม่สามารถทำคลิปต่อได้เลยนะครับ และใครที่อยากจะเติมพรพระจันทร์เนี่ยในแต่ละเดือนเนี่ยก็สามารถเติมผ่าน Richman Shop ได้เช่นกันนะครับ นี้มาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ มาดูตัวละครก่อนนะ โอ้ตัวเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แต่มีขาดไปบ้างนะ โอ้ไม่มีคาซึฮะด้วยนะครับ ayaka โยมิยะ แต่ตัวช่วงแรกๆเนี่ยมีแบบเยอะเลยนะครับดีนี้นะ แล้วก็โอ้อาวุธมีไม่เยอะมากนะ อาวุธดูเหมือนจะเปิดบางตัวที่อวย แต่ว่าข้อดีของ ไอ ดี นี้คือดูแล้วเนี่ย ไม่ค่อยมีอาวุธปริศนาเท่าไหร่ คือมีมีตัวใช้ทุกตัวเลยเนะ มีหอกโฮมาจงหลี มีดาบประจำตัวอิโตะ มีดาบประจำตัวอายาโตะ ดูแล้วรู้เลยว่าอวยตัวแนวแนวไหนนะครับ แล้วก็มี Energy for the End นะของเวนติด้วยนะครับ โอเคอ่ะมาดูวิธีการปั้นแต่ละตัวของเขากัน อายาโตะนะครับผมโหอายาโตะ เฮ้ยอายาโตะมีเซตใหม่เต็มแล้ว ไอ ดี นี้เป็นเป็น ไอ ดี แรกที่เอามารีวิวแล้วเน้นอายาโตะที่แบบมีเซต Echo แบบจัดเต็มน้ำดีเลย จะได้มาดู damage เวลาใช้จริงว่ามันขนาดไหน อัตราส่วนโคตรดีเลยครับ แปดสิบเจ็ด ร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ อาจจะเพราะว่าตัวอาวุธด้วยแหละ เพราะตัวอาวุธได้ crit rate ตั้ง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เป็นอายาโตะ ซี ศูนย์ นะ ที่แบบอัพพรสวรรค์เต็มแล้วด้วยนะเวลสิบเลยนะ เยี่ยมเลย โอ้โห น่าเล่นมากๆนะครับ มาดูต่อนะ จงหลีถือโฮมาใส่เซตสี่ Tenacity นะครับผม จงหลีเวลแปดสิบนะ เบเน็ตก็เวลแปดสิบ ถือเฟลเนียส ใส่เซต Noblesse เบเน็ต ซี สี่ อาเบโดเวลเก้าสิบ ว้าว ทำไมอาเบโดถึงเวลเก้าสิบ แปลว่าอวยอาเบโดเหมือนกันนะเนี่ยไอดีนี้ โอ้ stat ดูดีเลยแหละ crit rate crit damage defense เยอะเลย Chongyun นะครับ เฮ้ยไอดีนี้อวย Chongyun ด้วยเว้ย เฮ้ย Chongyun ถืออาโก อาโกมารุเวลเต็มอ่ะ เฮ้ย เท่เหมือนกันนะเนี่ย สีมันตีมันได้มากเลย อู้เป็นเซตสีน้ำแข็งด้วยครับ ว้าว อวย Chongyun มากเลยอ่ะ โอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋งเลยอะ ตั้งแต่รีวิวมาเราเคยเห็น Chongyun เวลเต็มยัง โอ้โห สุดยอด แล้วก็อาราทาคิอิโตะนะครับผม โอ้ ใส่เซต Hux of Opulent Dreams อิโตะก็เต็มนะเนี่ยใช่ไหมอิโตะก็ artifact เต็มนะ แต่ว่าพรสวรรค์ยังไม่เต็มนะ stat สวยอยู่นะ เพราะเป็น Red Horn ด้วยนะ แต่เนี่ยยังไม่เต็มอันนี้เวลเจ็ดเอง เวลแปดสิบด้วย เซียก็เวลแปดสิบ ดูเหมือนจะมีตัวละครหลายตัวที่เวลค้างอยู่ที่แปดสิบนะ ว่าเนี่ย Raiden เจ็ดสิบเลย โอเค อ่ะอิโตะแต่ก็คิดว่าเล่นได้นะ เล่นได้เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยอาวุธก็เก้าสิบนะครับ คือถ้าให้เลือกระหว่างเวลตัวละครกับเวลอาวุธเนี่ย ผมก็เลือกเลเวลอาวุธนะครับ คือถ้า ถ้าทรัพยากรแบบยังไม่เยอะขนาดนั้นนะก็แนะนำให้อัพอาวุธเต็มก่อนนั่นแหละ ได้ไอแท็กแบบกับกับไอออฟตรงเนี้ยแบบคุ้มๆเลย เซียวนะครับ เหมือนจะโดนปลดหอกไปแล้วนะครับ เออ artifact ก็ไม่ครบ เซียวดูเหมือนจะสลับกันใช้โฮมากับจงหลีหรือเปล่า แต่ถามว่าถ้าไม่ไม่ใช้โฮมาเซียวใช้อะไรได้บ้าง ใช้ deathmatch ได้นะครับ ถ้าเป็น ไอ ดี นี้นะ ไม่ไม่โฮมาก็ deathmatch สองชิ้นนี้แหละที่เน้นไปทาง damage เลย เฟลเนียสก็ได้มั้งมั้งนะถ้าแต่ว่าถ้าเฟลเนียสก็จะเบาลงไปพอสมควรนะ เพราะว่าไอตัวตรงเนี้ยมันไม่ได้ crit rate crit damage ด้วยนะ ผมว่าเซียวเนี่ยใส่หอก cri แล้วก็ไปหา Energy Recharge จากออฟดองเอาดีกว่า ไม่งั้นไม่งั้นเบาเกินไปเพราะเซียวที่เบาเกินไปมันจะมันจะแบกตี้ไม่ไหวนะ ทีนี้เวนติเวนติใส่เซตสี่ลมนะ โอ้มี มีอะไรถ้วยสีม่วงด้วยนะ แล้วก็หมวกหมวก อี เอ็ม โอเค เป็นเวนติที่ อี เอ็ม ห้าห้าสอง เวนตินี่ก็ดูน่าเล่นมากๆเลยนะครับ อันนี้เซียงหลิงถือฟาวเนียแลน ใส่เซต emblem โอ้ artifact ไอ ดี นี้ถือว่าโอเคเลย ดูหลายๆตัวคือ artifact ค่อนข้างดีแล้วนะครับ เซียงหลิง อี อาร์ สองร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ ตัวนี้เป็นแถบเวลเจ็ดสิบละ ไรเดนเวลเจ็ดสิบเองเหรอ แต่ว่าถือ The Cat ขัดห้าเลยนะ The Cat อัพเต็มด้วยนะ artifact ยังไม่เต็มนะ artifact ยังขาดนาฬิกาอันนี้อยู่ โอเค ดูแล้วเนี่ยตัวที่ปั้นเต็มเนี่ยก็จะเป็นตัวโซนโซนหน้าตรงนี้นะ ตัวที่ยังไม่เต็มก็อย่างพวกแนวแนวไรเดนการยูเนี่ย artifact ยังไม่เต็ม ก็ดู ไอ ดี นี้ก็มีมีเหมือนกับสามารถพัฒนาได้อีกเยอะเหมือนกันนะ เพราะว่าทั้งเลเวลใช่ไหมทั้งเลเวลเนี่ยเลื่อนขั้นแต่ละตัวพวกเนี้ย ไรเดนอย่างเงี้ย แล้วก็ทั้งเรื่องของ artifact ด้วยที่โซนหลังๆยังบวกไม่เต็มนะ สามารถไปไปบิวต่อได้นะ เดี๋ยวมาลองจัดตี้ดูว่าอบิสรอบนี้ อบิสรอบนี้เนี่ยเออแน่นอนถ้ามีเวนติเนี่ยคือเราได้ใช้เวนติแน่ๆนะครับใน ในห้องบน แต่เวนติเอาจริงมันเก่งทั้งสองเลยนะ คือห้องล่างก็เล่นได้เอาไว้แบบ ถ้าเจอ mage อะแต่ผมว่าเล่นห้องบนคุ้มกว่า อ่ะผมเอาเวนติ เล่น กับ
Give me a moment to compose myself.
เวนติเล่นกับอายาโตะแล้วกันนะ ด้านบน แล้วก็ ด้านล่างเนี่ย ด้านล่างผมอยากลองเล่น Chongyun เพราะว่าด้านล่างเนี่ยมันมันอวยท่าน้ำแข็งนิดนึงอยู่แล้ว แล้ว Chongyun เนี่ยเป็นตัวที่ ไอ ดี นี้ปั้นเยอะด้วย อยากลองดูว่ามันจะออกมายังไง แล้วก็
What shall we do?
จะใช้จงหลีเพื่อความง่ายในการเล่นมากขึ้น แล้วก็ ผมอยากใช้ไรเดน
The campaign begins.
กับ กับเซียงหลิงแล้วกันนะ หรือเบนเน็ตดี
I won't hold you back.
ถ้าเบนเน็ตมันจะเบาไปไหม จริงๆเบนเน็ตก็ได้นะ เออเดี๋ยวนะ ห้องล่างสุดมีตัวอบิสน้ำสองตัว ผมว่าโอเคเลยนะ ผมว่าตี้นี้เป็นไปได้ เพราะว่าไรเดนก็ แต่เดี๋ยวผมจะหา artifact ที่อัพขึ้นมานิดนึงฮะ เอาให้ไรเดนใช้อาจจะเปลี่ยนนาฬิกาไรเดนอะไรเงี้ย เอาไรเดนมาช่วย damage กับ Chongyun ช่วยกัน แล้วไรเดนกด E buff buff Chongyun ได้ด้วย เอ๊ะ แต่ทีนี้ระหว่าง Chongyun burst ยังไม่มาแล้ววางน้ำแข็งไปแล้วตี้นี้ใครจะเป็นตัวตีวะเนี่ยนะผมขอดูก่อนนะ ผมว่าไรเดนอาจจะไม่ได้ดีที่สุดสักทีเดียว เอ่อ ตีแรกเป็นอายาโตะ เวนติ เบนเน็ต แล้วก็ตัวน้ำอีกตัวหนึ่งไหม ตัวท่าน้ำซิงชิว
May knowledge guide you.
เออ ผมว่า ผมว่าห้องแรกแบบนี้ได้อยู่ ตัวน้ำอีกตัวหนึ่ง ส่วนห้องนี้ ห้องนี้ผมไม่แน่ใจเลย ว่า damage มันจะพอหรือเปล่า คือ Chongyun เวลเก้าสิบมันจะแบกได้ไหมอะไรเงี้ย ถ้าเป็น ถ้าเป็น ayaka นี่คือได้แน่ๆ ถ้าเป็น ayaka คือเล่นไปเลย เออกำลังคิดว่าจะเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นเน็ต หรือเปลี่ยนโชกุนดี อิโตะเนี่ยอาจจะ
And the crowd goes wild!
อาจจะเอามาสลับเล่นได้นะ ผมว่าอิโตะก็ได้ เพราะว่ามันก็จะเป็นตี้สองหินเห็นปะเป็นตี้สองหิน มีเบนเน็ตคอยฮิว มีโล่ แล้วก็ Chongyun เอามาแบบแปะน้ำแข็งเอา ผมว่าน่าจะเป็นตี้นี้นะ มาลองดูกัน เราก็ถามว่าปั้นตัวไหนต่อดี ถ้าเป็น ไอ ดี เนี่ยผมแนะนำให้เอาเอาไรเดนขึ้นมานะ ผมคิดว่าไรเดนมีมีประโยชน์แน่ๆกับ ไอ ดี นี้นะ แล้วก็เนี่ยซิงชิวที่เวลเจ็ดสิบเนี่ย เอาเอาตระกูลที่เวลเจ็ดสิบขึ้นมานะครับ คือเน้นพรสวรรค์ก่อนก็ได้นะ เพราะพวกเวลเจ็ดสิบเนี่ยพรสวรรค์มันจะเวลน้อยอยู่เนี่ย เวลหกเอง ได้ แต่ว่าที่ที่เราจัดอะ artifact มันเต็มละส่วนใหญ่
Everything's in place and taking the bait.
ไปลงลองลงอบิสกัน อ่า ก็เข้ามานะครับ เจ้าของ ไอ ดี เนี่ยเล่นไว้ เล่นไว้เจ็ดดาวนะครับ ดูเหมือนส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้กันเยอะเลยนะ แบบสามดาวห้องแรกแล้วก็สองดาวสองดาวอะไรเงี้ยนะ อ่า ทีนี้เราจะมาลองตี้ที่เราคิดไว้เมื่อกี้กันนะครับผม เอ่อ ห้องข้างบนเป็นอันนี้นะ แล้วก็ห้องข้างล่างเป็น ห้องข้างล่างเป็นอะไรนะ อิโตะจงหลี Chongyun แล้วก็ Raiden ปะ เอ๊ะ ห้องข้างล่างเราไม่มีตัวฮิวเลยเหรอ เหมือนจะเป็น Raiden นะ อ่ะ อ่ะ มาลองดู จริงๆห้องข้างล่างเนี่ยก็คือน่าจะมีตัวฮิวด้วย เพราะว่าไออบิสไฟในชั้นที่สองมันเผาเลือดเราได้ แต่เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวลองเล่นก่อน ว่าไหวหรือเปล่า อ่า มาถึงห้องนี้นะครับ ห้องนี้มีเวนติคือชิล
Time for takeoff. Huh? Rain cutter. Rain outlines your... Everybody stand back!
นี่อายาโตะโชว์หน่อยปาบปาบปาบ อายาโตะดาบประจำตัวปั้นเต็ม นี่ชุดเดียว ชุดเดียวหมด เกลี้ยง
<laughs> Think you can get away? Witness the power of... I'm going in! Off we go!
rotation ดีมากเลยอ่ะ อันนี้ผมกด Q เพื่อหลบ หลบดาบมันนะ <laughs> เพื่อ เพื่อ
Time for takeoff.
อาจจะสงสัยว่าเมื่อกี้ทำไมกด กดฝน Energy Recharge ดีมาก
No, my sword!
โอ๊ย
I have taught you
ไม่นะ ไปกด โดนปุ่มย่อจอ
everything I know.
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ผมไปกดโดนไอตัว Windows Key อะ เราต้องล็อกไว้ก่อน มันล็อกยังไงนะ โอ้เสียดายมากเลยอะ ผมเป็นอย่างนี้บ่อยมากเลยกับคีย์บอร์ดผม อะ
Think you can get away?
แต่จริงมันมี มันมี ฟังก์ชันล็อกนะ
Wouldn't gliding be faster?
มีฟังก์ชันล็อก แต่ว่า
Rain outlines your fate.
ผมลืมไปแล้วว่า ว่ากดตรงไหน
Let me weave you a verse. Teamwork is dreamwork!
เอาใหม่ เอาใหม่ แรงอยู่ แรงอยู่ นี่นะ นี่นะ รวมมาแล้วก็ยืนฟันไปเด้ เฮ้ย ผมว่าเซต Echo นี่มันก็แรงดีนะเนี่ย เซตใหม่อะ Artifact อะ
Time for takeoff.
โอเค
Witness the power of Guhua. Huh? Huh. No, my sword! I'm going in!
Kamisato Art Suyu พยายาม
<laughs>
ผมพยายามเล็ง เล็งเวนติไปเข้า เข้าตรงกลางตลอดนะ โอ้ย มันเลือดมันเด้งว่ะ เอาละ เหลือศัตรูตัวเดียวแล้ว
Time to act.
พวกเรา
Rain outlines your fate.
นี่ดวลดาบ ดวลดาบ เฮ้ย ใช้ได้อยู่ ว่า ดี พี เอส ดีนะ อายาโตะ ซี ศูนย์ แล้วก็ แต่อาจจะเพราะว่าอบิสมันอวยด้วยแหละ อย่า อย่าลืมว่าอบิสตอนนี้มันมี buff ที่อวย normal attack อยู่ด้วยนะ ทำให้อายาโตะมันแบบ win-win อะ เอออันนี้เอาไรเดนก่อนแล้วกัน
Illusion shattered!
ก็ Chongyun
Submit for judgment.
Order guide you.
Now you shall perish!
เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมไรเดนมันตีหลักร้อยเองอะ
Let's roll! Who wants some of this?
ฮะ ไรเดนถือเดอะแคทขัดห้าไม่เหรอ หรือว่าเพราะว่าไอหุ่นนี้มันต้านสายฟ้าอยู่ อาจจะใช่นะ
I will have order.
โอเคปั๊บ
Down. Torn to oblivion.
โอเคแรงขึ้นแรงขึ้นแล้ว เมื่อกี้มันมีต้านสายฟ้าอยู่จริงๆ โอเคเรียบร้อยห้องแรกถือว่ายังดูดีอยู่ ทีนี้มาที่ห้องสองกันต่อนะครับผม อ่ามาถึงเวนติ
Time for takeoff.
เวนติยิงเลยละกัน
Here we go. No, my sword.
แล้วก็ซิงคิว แปะ
Witness the power of Guhua. Huh? Huh.
เบนเน็ตอ่ะเบนเน็ตไม่ติดช่างมันลองแบบไม่มีเบนเน็ตดูดิ ไม่มีเบนเน็ตก็รู้สึกเบาลงนิดนึงเหมือนกันเนาะ คือสุดสุดท้ายแล้วเนี่ยมันแรงเพราะว่าพลังอวยเบนเน็ตด้วยอ่ะ
Mind the deluge.
<laughs> Think you can get away? Rain Cutter. Rain outlines your fate. No, my soul.
Be still.
แต่เวนติรวบมาให้นี่เป็นอะไรที่แบบ เยี่ยมสุดละ โหทีละหมื่นหกหมื่นเจ็ดเลยนะ ใช้ได้มากๆมามาดูห้องนี้กัน ว่าจะรอดไหม ปกติห้องนี้นี่คือไม่รอด
This is order.
เราโฟกัสตัวไฟก่อนดีกว่ามา
Attack! Swift and
Escape.
Let's roll! It's showtime!
นี่เวียงไปดิ เวียงไปดิ นี่
Stabilize! I will have order.
Now you shall perish.
A touch of frost. From whence you came.
Odin coming through!
เอา เว้ย
There is no escape.
Swift and merciful.
โดนเผาเลือดน้อยแล้วอ่ะโอ้โห กลัวตายมากเลยตอนเนี้ย <laughs> คือตอนนี้ จุดประสงค์คือ
Stabilize!
อย่าตายแค่นั้นเลย
Submit for judgment.
There is no escape. Torn to oblivion.
เฮ้ยพลังงานหมดเลยเหรอวะ เมื่อกี้ผมโดนอะไรสักอย่างแบบพลังงานหมดหมดหลอดเลยอะแบบเหลือศูนย์เลยอะ
Stabilize! Order guide you.
โอ้ไม่ทันว่ะ
Shine down.
จริงผมว่าถ้าเล่นดีกว่านี้น่าจะทันนะ
Spirit Blade,
ใช่ไหม
attack!
ผมรู้สึกเหมือนเป็นที่การเล่นเลย แบบกระ damage หมู่ก็ไม่ค่อยเมื่อกี้มันมันไม่ค่อยมารวมกันด้วยแล้วแบบตัวลมที่ดึงดึงมาก็ไม่มี
Illusion shattered.
โอ้ได้สองดาวเหมือนเดิมเลยน่าจะได้สองดาวเหมือนเดิม
My blade.
อิโตะมัน อิโตะมันก็ตีโอเคนะเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่เนี่ยเห็นเลือด โอ้ โล่ตัว สายฟ้ามันบางกว่าตัวอื่น
Swift and merciful.
I will have order.
Submit for judgment.
เอ
Gather.
A touch of frost.
โอเคผ่านได้โหแต่ดาวไม่เพิ่มเสียใจจัง เออผมว่าถ้าตอนตอนเริ่มต้นอ่ะเราแบบ เราเล่นให้มันแบบ damage รวมกันได้มากกว่านั้นน่ะ น่าจะผ่านได้นะใช่ไหม
Time for takeoff. Rain outlines your fate. Let me weave you.
The depths beckon.
เอ๊มาดูตรงนี้กัน
I'm going in!
มาแล้วสับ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  โอ้ รอบนี้หนึ่งชุดไม่ตายให้เอ้าเอ้ ย
Here we go.
เวนติตาย
Know my soul.
ไม่เป็นไรมั้ง
Huh?
ไม่เป็นไรเนอะ
Witness the power.
ไม่เป็นไรเพราะเรามีฝนอายาโตะอยู่
May have overestimated.
Huh? Rain outlines your fate. Let me weave you a verse.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ ยังกากอายาโตะตายอ่ะ โอ้โหทำเขาตายอีกแล้วกูทำเขาตายทุกคลิปเลย โอ้โหทำไม Genshin ทำไม Genshin มันเป็นเกมยากจังวะเนี่ยฮะผมทำเขาตายทุกคลิปเลยอ่ะ
Fate. I'm going in!
The depths beckon.
เอาใหม่เอาใหม่ นี่นะนี่นะนี่นะเออนี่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  โอ้ โอ้
Mind the deluge.
เฮ้ยรอบนี้ต้องไม่ตายรอบนี้ต้องไม่ตาย รอบนี้ห้ามตาย อย่าอย่า ขอขอเบนเน็ตก่อนขอเบนเน็ตก่อน
Everybody stand
โอเคเบนเน็ตมาแล้วอายาโตะมา รับมัน เอ้ยผ่านสักที คิดว่าตี้นี้จะรอดไหมเนี่ยฝั่งเนี้ยคิดว่ารอดไหม
Remove all obstacles.
ไรเดน ว่าเจ็ดสิบบาทไปโอ้
Inazuma shines eternal.
โหสามหมื่น
Illusion shattered.
สามหมื่นเองเหรอ <laughs> เอ้ยลืมเปลี่ยน artifact ลืมเปลี่ยน artifact
Shine down.
Order guide you.
Forth, my blade!
ทำไมมันไม่มารวมกันวะเนี่ย มาใกล้ๆกันหน่อยดิ มันเล่นแบบตัวหนึ่งอยู่ห่างตัวหนึ่งอยู่ใกล้ตลอดเลยอะแปลกจังมันฉลาด จัง
There is no escape.
Bam! Odin coming through!
เนี่ยผมตีสองตัวพร้อมกันไม่ได้เลย เฮ้ยเริ่มเริ่มใกล้กันแล้วเริ่มใกล้กันแล้ว
Torn to oblivion.
เอ้ยเริ่มไกลแล้วเว้ย สบาย
I will have order.
นี่กูมีโล่ปูอยู่
Stabilize.
มีโล่ปู่ขั้นเทพ
Submit for judgment. Swift and merciful.
Never underestimate an Oni. Who wants some of this? Attaboy! Cha!
นี่เจอ Chongyun ไป
Spirit Blade.
เจอ Chongyun ไป
Attack!
นี่น้ำแข็ง น้ำแข็ง น้ำแข็งแข็ง แข็งโป๊กแข็งโป๊ก
Solidify!
แต่เหมือนจะต้องใช้โรซาเลียแฮะผมว่าโรซาเลียดีโอนาพวกนี้ต้องเอามาด้วยวะไม่ไม่ทันอะ เกือบทันอีกแล้ว
Inazuma shines eternal!
โอ้โหไม่ได้ดาวเพิ่มเลยเจ้าของไอดี
Illusion shattered! The thunder!
อ้าย Raiden ตาย ดีไม่ดีไม่ผ่านด้วยเนี่ย ดีไม่ดีตายหมดเพราะว่า burn โล่ไม่ทัน โล่โล่ตอนนี้คือเล่นแบบโหมด paranoid
From whence you came,
<laughs> โล่มาปุ๊บกูเปิดเลยอะไรอย่างงี้
swift and merciful.
I'm not Oni coming through!
นี่ไอโตเปลี่ยนธาตุน้ำแข็งเป็นธาตุดินนี่นี่โล่มันอึดมากเลยนะตัวเนี้ย นี่นี่เป็นธาตุดินก็ได้นี่ นี่
I will have order.
อุกกาบาตก็มีนี่ นี่
Stabilize.
เหลือตัวเดียวนี่ไม่มีเพื่อนแล้วตายไปซะ
A touch of frost.
จบด้วยดาวเท่าเดิม เออมันช้าตรงไหนวะมันช้าตรงห้องล่างนี่แหละ ห้องล่างเนี่ยมันต้องเหมือนชุดแรก wave แรกอะ damage มันต้องแรงจัดกว่านั้นอะเราเป็นจงหลีเบนเน็ตใช่ไหมแล้วก็ Raiden ที่เวลเจ็ดสิบแล้วก็ Chongyun คือเพราะฉะนั้นนะถ้าเกิดอัพ Raiden ได้มากกว่านี้นะ แล้วก็ Chongyun ผมว่าน่าน่าจะแรงได้มากที่สุดเท่านั้นแหละเพราะเมื่อกี้เราไม่ได้เล่นตีตีฟรีด้วยอะเออถ้าเป็นตัวน้ำแข็งตีนี้นะไอดีนี้น่าจะเป็นโรซาเลียนะ ถ้าถ้าผมคิดว่าโรซาเลียเนี่ยจะจะเร่งเวลาห้องล่างได้นะครับคิดคิดว่าเป็นไปได้นะ อาจจะเอาลงไปแทนแทนเบนเนตหรือแทน Raiden เมื่อกี้คู่กับ Chongyun อะไรเงี้ยแต่ Chongyun เนี่ยด้วยตัวเขาเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้แปะน้ำแข็งได้แบบเร็วขนาดนั้นเพราะ skill E เขาเนี่ย cooldown เยอะเหมือนกันโรซาเลียจะค่อนข้างไวกว่า การยูถามว่าเล่นได้ไหมการยูเล่นได้นะแต่ว่าหลังๆผมหลีกเลี่ยงการยูเพราะผมเริ่มหลอนแล้ว <laughs> เล็งไม่โดนอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นโอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับ ไอ ดี นี้นะอย่างซิงชิวอย่างเงี้ยก็สามารถอัพเพิ่มได้นะซิงชิวจริงก็ยังไม่ได้เต็มเท่าไหร่เลยเนี่ยนาฬิกาบวกเองนะเมื่อกี้ไอไอตี้แรกเนี่ยคืออายาโตะแบกทั้งนั้นเลยซิงชิวแค่เอามาช่วยให้มันแปะน้ำไวขึ้นเฉยๆนะครับก็ประมาณนี้เนอะสำหรับ ไอ ดี นี้ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์บางอย่าง <laughs> หวังว่าเจ้าของ ไอ ดี จะได้อะไรกลับไปเนาะกับการรีวิวรอบนี้นะผมคิดว่าก็นั่นแหละนะตามนั้นเลยนะอาบิสรอบนี้มันก็ต้องเอาตัวลมตัวน้ำแข็งต่างๆอะไรเงี้ยเข้ามาโดยเฉพาะด้านล่างที่แบบโคตรวุ่นวายนะครับผมโอเคก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับวันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
Kamisato Art.
วู
Suiyu.
้